แรกๆนะครับเป็นโครงการที่ ทำอย่างไรให้นักเรียนนักศึกษาเราเนี่ย นอกจากเรียนภาคทฤษฎี ในสถานศึกษาแล้ว ต้องฝึกปฏิบัติจริงนะครับตามสภาพจริงนะ โดยกิจกรรมหลักของเราเนี่ยนอกจาก ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่ามีหน่วยร่วมด้วยช่วยประชาชนที่จะออกทุกๆปีเราจะเห็นว่าจะมีช่วงเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลปีใหม่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นการฝึกปฏิบัติจริงนะครับ โครงการนี้นะ fix it center เนี่ยเป็นโครงการที่ ให้พวกเรา นอกจาก ช่างเราจะมีช่างยนต์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากที่เป็นช่างแล้วเนี่ยจะมีส่วนของแผนกราชการซึ่ง จุดพวกนี้ก็สามารถที่จะมารับลงทะเบียนทำบัญชีอะไรต่างๆเพราะว่า กิจกรรมที่เราทำเนี่ยไม่ใช่เฉพาะซ่อมอย่างเดียวนะครับจะมีกิจกรรมที่เราบูรณาการหลายๆด้านเข้ามาดังนั้นเราก็จะให้นักเรียนนักศึกษาในหลายๆแผนกออกร่วมกันนะครับแล้วปีนี้เราได้มาหลายๆศูนย์นะครับแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยเราจะออก ให้พูดง่ายว่าให้ครบทุกตำบลนะในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับซึ่งการออกครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะวิทยาลัยเทคนิค ประจวบคีรีขันธ์อย่างเดียวยังมีวิทยาลัยในเครือข่ายในจังหวัดเราในอีก3วิทยาลัยนะครับมีวิทยาลัยการอาชีพบางไอ้วนนะการอาชีพปราณบุรีและการอาชีพบางสะพาน ก็จะทำกิจกรรมอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็โดยได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาให้ออก ทุกตำบลเหมือนกันอย่างปีนี้เราได้มา6ตำบล เราก็ทำไป6ตำบล